บรรยากาศยามแลงนะครับพามาเบิงเป็นแตงกวาที่เขาปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับปลูกในกล่องโฟมนะครับปลูกแค่สิบสองต้นเนาะแต่ว่าเขาได้เก็บกินคู่มือเลย เพิ่นสิออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งเขาจะได้เก็บอยู่ประมาณ หน่วยสองหน่วยครับต่อต้นนะครับและบัดนี้เบิ้ง รุ่นต่อต่อไปนี่ นี่ เพิ่นออกแบบหลายนี่ครับนี่ อันเพิ่นที่พร้อมที่สิ ออกหน่วยต่อนะครับนี่ คุณอยู่ข้างบนอีกนี่ ก็เลยได้เก็บเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับนี่ได้กินแบบได้กินเรื่อยครับ ได้เก็บคู่มือ เมื่อเช้านี้ก็เก็บไปแล้วนะครับ นี่ก็ยังรู้อยู่อีกเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวจะเก็บอีก เบิ่งเพิ่นออก